ก็ต้องบอกว่าในทุกวันนี้เองเนี่ยเราเห็นข่าวกระพือมากมายนะครับว่ายานยนต์ไฟฟ้ามันจะเป็นอนาคตของวงการ ทุกคนต้องย้ายไปขับรถยนต์ไฟฟ้านะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าเส้นทางมันก็ไม่ได้ราบรื่นซะทีเดียวนะครับ เพราะว่าการเข้าสู่อุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าแบบเต็มตัวในหลายๆประเทศเนี่ยมันก็พบกับอุปสรรคมากมายนะครับ แม้กระทั่งในประเทศจีนเองเนี่ยหลายคนอาจจะคิดว่ารถไฟฟ้ามันขายดีมากๆ แต่ ลองมาโฟกัสที่แบรนด์รถยนต์อย่าง บี วาย ดี แบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าอันดับหนึ่งของโลก เมื่อปีที่แล้วเนี่ยพวกเขาสามารถขายรถยนต์ไฮบริดพวก Plug-in Hybrid พวกที่ใช้น้ำมันขับเคลื่อนด้วย ได้มากกว่ารถยนต์ไฟฟ้าซะอีกนะครับ ปีที่แล้วเนี่ยพวกเขาขายรถยนต์ไฮบริดได้ประมาณ สองจุดห้า ล้านคัน จากยอดขายประมาณ สี่จุดหก ล้านคัน และเทรนด์นี้เองเนี่ยมันก็เริ่มปรับตัวเพิ่มมากขึ้นในปีนี้นะครับ เราจะเห็นข่าวมากมายว่ารถยนต์ไฟฟ้ามันเริ่มขายไม่ออก แล้วก็ต้องมาหั่นราคาเพื่อสู้กันในสงครามราคา มีสต็อกล้น มีสุสานรถยนต์ อี วี หรือปัญหารถมือสองศูนย์ไมล์นะครับ ที่กลายเป็นปัญหาใหญ่ผมเคยเล่าไปแล้วนะครับ ใน อี พี ก่อนหน้านี้กำลังเป็นภัยคุกคามมากๆนะครับ ต่ออุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศจีน พอดแคสต์ อี พี นี้จะมาชวนคุยถึง สิบ เหตุผลสำคัญนะครับ ที่ทำให้อนาคตของรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยอาจจะไม่ได้สดใสเหมือนที่หลายๆคนคาดคิด เรื่องราวเรื่องนี้มีความน่าสนใจอย่างไรนะครับ ไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Talk. Talk more than a geek.
สวัสดีครับ ผมดลธราดลจากดล Blog นะครับ และนี่คือรายการ Geek Talk นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงอุตสาหกรรมยานยนต์โดยเฉพาะกลุ่มยานยนต์ไฟฟ้ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันมีข้อมูลหลาย ๆ อย่างที่ถูกเปิดเผยออกมาในข่าวช่วงนี้นะครับ แล้วก็มันส่งผลต่ออุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าเยอะมาก ๆ นะครับ ทั้งเรื่องสงครามราคา ทั้งเรื่องรถมือสอง ศูนย์ไมล์หรือสุสานรถยนต์ อี วี ที่เกิดขึ้นมากมายในประเทศจีน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเห็นเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่หลายคนคาดคิด ยอดขายที่พุ่งเกินจริง บางครั้งเนี่ยก็มีการนำมาวนขายกันเพื่อรับเงินอุดหนุนจากรัฐบาลนะครับ เมื่อกำไรส่วนใหญ่ของรถยนต์เนี่ยตอนนี้กลายเป็นว่ามันมาจากเงินอุดหนุนของรัฐบาลของแต่ละประเทศนะครับ แม้กระทั่งรัฐบาลจีนเอง เพราะว่าต่อให้ทำ Economy of Scale ได้ดีขนาดไหน ราคารถยนต์มันไม่ควรที่จะถูกเหลือเชื่อได้ถึงขนาดนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้มันก็กลายเป็นปัญหาใหญ่ในประเทศจีนนะครับ แล้วก็เป็นข่าวใหญ่มากๆนะครับ โดยเฉพาะจาก ซี อี โอ ของ Great Wall Motor ที่จุดประเด็นในเรื่องนี้นะครับ พูดออกมาเลยนะครับว่ารถบ้าอะไรนะครับ ปีหนึ่งสองปีรถเป็นแสนสองแสนนะครับ แล้วจะไปหวังเรื่องของคุณภาพได้อย่างไรนะครับ คราวนี้มาพูดถึง สิบ เหตุผลที่ผมเกริ่นไว้ข้างต้นกันบ้างนะครับ เหตุผลข้อแรกก็คือภัยคุกคามจากข้อบกพร่องของซอฟต์แวร์ และความเสี่ยงด้านความปลอดภัยทางไซเบอร์ ก็ต้องบอกว่าความก้าวหน้าของรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยแน่นอนว่ามันนำมาซึ่งประสบการณ์การขับขี่รูปแบบใหม่ แต่ด้วยการที่มันพึ่งซอฟต์แวร์มากๆ จีนมองรถเป็นเหมือนกับแบตเตอรี่ที่ขับเคลื่อนอยู่บนล้อนะครับ แล้วก็มีซอฟต์แวร์คอยควบคุม เพราะฉะนั้นรถไฟฟ้ามันก็ต้องพึ่งพาซอฟต์แวร์สำหรับการจัดการทุกอย่างทั้งแบตเตอรี่ การขับขี่อัตโนมัติ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ถูกควบคุมโดยซอฟต์แวร์ ข้อมูลในปี สองพันยี่สิบสี่ มีการเรียกคืนรถยนต์ไฟฟ้าเนื่องจากข้อบกพร่องของซอฟต์แวร์ที่มีการจำกัดระยะทางการขับขี่ นอกจากนี้แฮกเกอร์ยังสามารถเข้าถึงและควบคุมรถยนต์ไฟฟ้าหลายคันจากระยะไกลได้นะครับทำให้มันเกิดความกังวลด้านความปลอดภัยเป็นอย่างมาก ผู้ผลิตรถยนต์ในขณะนี้เนี่ยกำลังลงทุนอย่างหนักในการป้องกันความปลอดภัยทางไซเบอร์นะครับ แต่ภัยคุกคามทางไซเบอร์ที่มีการพัฒนาอยู่ตลอดเวลาทำให้มันเป็นเกมยาวในการต่อสู้นะครับ และส่วนใหญ่เนี่ยคนที่โจมตีจะได้เปรียบกว่านะครับ เราจะเห็น case study มากมายนะครับ ต่อให้เทพขนาดไหนในการป้องกัน มือระดับโลกมาป้องกัน แม้กระทั่งที่ผมเคยเล่านะครับ Kaspersky ก็ยังเคยโดนมาแวร์เล่นงานภายในบริษัทของพวกเขา เพราะฉะนั้นการโจมตีเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ง่ายกว่า และยิ่งมีซอฟต์แวร์มากเท่าไหร่ การโจมตีมันก็จะยิ่งง่ายขึ้นมากเท่านั้นนะครับ เหตุผลข้อที่สองก็คือการที่จะปรับเปลี่ยนรถทุกคันให้เป็นไฟฟ้าทั้งหมดเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นเพียงแค่ความฝันเท่านั้นนะครับ เพราะว่าตลาดรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันได้ชะลอตัวลงอย่างมากในปีนี้นะครับ มันเป็นสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงจากการที่โหมันเร่งการเปลี่ยนผ่านไปสู่ยุคยานยนต์ไฟฟ้าอย่างรวดเร็ว ตอนนี้มันเริ่มชะลอตัวลงไปนะครับ ผู้นำอย่าง Tesla ก็มียอดขายที่ลดลงอย่างมากนะครับ ไตรมาสแรกของปีนี้เนี่ยอัตราเติบโตของพวกเขาอยู่ที่ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น และมีการลดลงอย่างรุนแรงในหลายประเทศนะครับ โดยยอดขาย อี วี เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้าเนี่ย Tesla ก็ถือว่าลดลงนะครับ ส่วนหนึ่งมันอาจจะมาจากปัจจัยด้าน branding ที่ Elon Musk เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการเมืองด้วยนะครับ แต่ว่าภาพรวมมันก็ค่อนข้างชัดเจนว่ามันเติบโตอยู่นะครับ แต่ว่ามันไม่ได้เติบโตแบบ high speed เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว ของ Tesla เองเนี่ยยอดขายในยุโรปลดลงถึง สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับ แม้ว่าตลาดรถยนต์ไฟฟ้าโดยรวมจะเติบโตขึ้น ยี่สิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ตาม ส่วนแบ่งการตลาดของ Tesla ในยุโรปลดลงจาก หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียง ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในปีที่ผ่านมา และที่สำคัญก็คือกลุ่มผู้บริโภคที่เป็นกลุ่ม Early Adopter กลุ่มที่โหชอบเทคโนโลยี geek จ๋าๆ มันเป็นสัดส่วนที่ยังน้อยนะครับเมื่อเทียบกับกลุ่มผู้ใช้รถทั้งหมดที่มีอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นมันไม่น่าแปลกใจนะครับทำไมแม้กระทั่งในจีนรถยนต์ไฮบริดถึงสามารถมียอดขายเพิ่มขึ้นและแซงรถยนต์ไฟฟ้าได้ เพราะมันเป็นสิ่งที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถเปิดใจย้ายจากรถยนต์เครื่องยนต์สันดาปไปยังรถยนต์ที่ใช้น้ำมันได้ง่ายกว่านะครับ อันนี้พูดถึงตลาด mass โดยรวมนะครับ ไม่ใช่กลุ่มเฉพาะบางกลุ่มที่เป็น geek เป็น Early Adopter ที่สนใจในเทคโนโลยีใหม่ๆ พวกนี้ต้องซื้อรถไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตัดสินใจซื้อไปแทบจะหมดแล้ว เพราะฉะนั้นจะไปเจาะกลุ่ม mass กลุ่มหลักเนี่ยมันเริ่มยากนะครับ รถยนต์ไฟฟ้าก็ต้องเอาไฮบริดมาช่วย ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าแบรนด์จีนเนี่ยเริ่มทำรถยนต์ไฮบริดเพิ่มมากขึ้น มีเทคโนโลยีอย่าง พี เอช อี วี อาร์ อี อี วี อี อาร์ อี วี รถกลุ่มนี้เนี่ยจะมียอดขายเพิ่มสูงขึ้นนะครับ สำหรับเหตุผลข้อที่สามก็คือการเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดของสุสานรถยนต์ไฟฟ้านะครับ ก็ต้องบอกว่าตลาดรถยนต์ไฟฟ้ามือสองมันแทบจะไม่มีอยู่เลยนะครับทำให้เกิดปรากฏการณ์ที่รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยถูกปฏิบัติเหมือนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่มันใช้แล้วทิ้งนะครับ เพราะฉะนั้นภาพที่เราเห็นข่าวในประเทศจีน โอ้โห มันเยอะมากๆนะครับ ตอนนี้สุสานรถยนต์ อี วี บริษัทประกันภัยก็เริ่มมีภาระหนักนะครับในการจัดการกับรถยนต์ไฟฟ้า บางครั้งการชนเพียงเล็กน้อยนะครับ โดนอะไรเสียบเข้าไปใต้ท้องรถเนี่ยแบตเตอรี่ก็พังซึ่งมันซ่อมไม่ได้นะครับ สุดท้ายก็ต้องคืนทุน เพราะฉะนั้นบริษัทประกันส่วนใหญ่ก็มักจะตัดจำหน่ายรถยนต์ไปเลยมากกว่าที่จะมาซ่อมแซม ซึ่งมันมีค่าใช้จ่ายสูงและมีความซับซ้อนนะครับ และสิ่งนี้เนี่ยมันเริ่มเกิดขึ้นในจีน ต่อไปมันก็คงเกิดขึ้นในประเทศไทยเช่นเดียวกัน สำหรับเหตุผลข้อที่สี่ก็คือตลาดมือสองที่มันไม่มีอยู่จริงนะครับ เรียกได้ว่ามันกลายเป็นปัญหาใหญ่ในวงการรถยนต์ อี วี เลยก็ว่าได้นะครับ แม้กระทั่งในประเทศไทยเราจะเห็นได้ว่าหลายเต็นท์เนี่ยแทบจะไม่รับซื้อหรือขายรถยนต์ไฟฟ้าเลยด้วยซ้ำนะครับ เพราะรถยนต์ไฟฟ้าเองราคามันก็ตกเร็วเกินนะครับ บางครั้งเนี่ยมันทำให้ดูน่าสนใจน้อยลง โดยเฉพาะในตลาดรถยนต์มือสอง รถยนต์ไฟฟ้าเองเนี่ยก็มีค่าใช้จ่ายบางอย่างที่มันแฝงอยู่สูงกว่าที่หลายคนคิดไว้นะครับ มันมีทั้งค่าประกันที่มันสูงกว่าค่าซ่อมแซมนะครับ กรณีที่มันหลุดประกันไปเนี่ยโอ้โห ยาวเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่สามารถหาอู่ซ่อมเหมือนกับรถยนต์เครื่องยนต์สันดาปได้นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เกิดความกังวลสำหรับผู้ที่จะซื้อนะครับ รถที่หมดประกันไปแล้วเนี่ย อันนี้อาการหนักเลยนะครับ มันยากที่จะขายต่อ และตอนนี้มันก็เริ่มเห็นผลแล้วนะครับ ในตลาดมือสอง แม้กระทั่งในประเทศไทยเราเอง ว่าตลาดมันเริ่มปั่นป่วนนะครับ โดยเฉพาะการเข้ามาของรถยนต์ อี วี ข้อที่ห้าก็คือการที่คนจะใช้รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยก็ต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการขับรถรวมถึงวิถีชีวิตหลายๆอย่างนะครับ ในการพาครอบครัวไปสถานที่ต่างๆ ซึ่งผมว่าหลายคนน่าจะปรับตัวกันได้แล้วนะครับ แต่ การที่จะให้ทุกคนยอมรับพฤติกรรมเหล่านี้เนี่ยมันอาจจะใช้เวลาอีกหลายปีนะครับ หรืออาจจะเป็นทศวรรษเลยด้วยซ้ำ เมื่อการชาร์จรถยนต์เนี่ยก็ยังคงใช้เวลานานมากกว่าการเติมน้ำมันเป็นอย่างมากนะครับ แล้วก็ต้องมีการวางแผนสำหรับการเดินทางไกล เหมือนว่าต้องคิดอยู่ตลอดเวลานะครับในการเดินทางระยะไกล เพราะฉะนั้นมันเป็นสิ่งที่ไม่น่าแปลกใจนะครับว่าทำไมกลุ่มรถยนต์ที่เป็น Plug-in Hybrid รถยนต์ที่มีเครื่องยนต์มาปั่นไฟและใช้น้ำมันได้เนี่ยมันจะเริ่มเติบโตขึ้นในกลุ่มนี้นะครับ เพราะว่ามันก็ใช้งานทั่วไปเหมือนรถยนต์ไฟฟ้านะครับในการขับในเมืองขับร้อยกว่ากิโลเมตรในแต่ละวันเนี่ยเราก็ใช้ไฟฟ้าไป แต่ว่าพอเดินทางไกลนานๆครั้ง เราก็ขับด้วยน้ำมันแบบสบายใจนะครับ เพราะฉะนั้นรถกลุ่มนี้ก็จะตอบโจทย์พฤติกรรมผู้ใช้ในกลุ่มแมสมากกว่ารถยนต์ไฟฟ้าล้วนที่มันจะเป็น niche market ขนาดมันเล็กกว่านะครับ เหตุผลข้อที่หกก็คือเรื่องเข้าใจผิดเกี่ยวกับการที่รถไฟฟ้าใช้พลังงานสะอาด เพราะการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าทั้งหมดกระบวนการเนี่ยมันทิ้ง carbon footprint ที่มันเยอะกว่ารถยนต์เครื่องยนต์สันดาปเยอะนะครับ ส่วนใหญ่ของโลกรวมถึงในสหรัฐอเมริกายังคงพึ่งพาโรงไฟฟ้าที่ใช้ถ่านหินเป็นหลัก ดังนั้นตราบใดที่ไฟฟ้าเนี่ยมันยังมาจากแหล่งเหล่านี้อยู่นะครับ แนวคิดเรื่องการปล่อยมลพิษเป็นศูนย์และพลังงานสีเขียวสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าก็อาจจะเป็นเรื่องที่ทำให้หลายคนเข้าใจผิดได้นะครับ สำหรับเหตุผลข้อที่ เจ็ด ก็คือเหล่าแบรนด์ผู้ผลิตรถยนต์เนี่ยตอนนี้พวกเขากำลังเปลี่ยนแผนแล้วก็เริ่มที่จะผลิตรถยนต์ไฟฟ้าน้อยลงจากแผนเดิมที่พวกเขาวางไว้นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เราจะเห็นได้ว่าโอ้โหมันมีแผนการมากมายของแบรนด์รถยนต์ยักษ์ใหญ่นะครับว่าจะเปลี่ยนผ่านลงทุนอย่างมากสร้างโรงงานมากมายแต่ตอนนี้เนี่ยแผนทุกอย่างมันก็ชะลอตัวลงไปเพราะว่าเมื่อทำธุรกิจออกมาจริงๆผลิตออกมาจริงๆมันไม่คุ้มค่ากับสิ่งที่พวกเขาลงทุนไปนะครับ มันทำให้พวกเขาต้องทบทวนกลยุทธ์ของพวกเขาใหม่ทั้งหมดโดยเฉพาะบริษัทจากโลกตะวันตกนะครับบริษัทอย่าง Ford Chevrolet ก็เลื่อนโครงการรถยนต์ไฟฟ้าของพวกเขาแบรนด์ยุโรปอย่าง Mercedes-Benz และ Volkswagen ก็กำลังพิจารณากลยุทธ์ใหม่นะครับที่จะเดินหน้าสู่การเปลี่ยนผ่านไปสู่รถยนต์ไฟฟ้าทั้งหมด บี เอ็ม ดับเบิลยู และ Toyota เนี่ยก็กลายเป็นว่าหันมาโฟกัสกับเครื่องยนต์เบนซินและดีเซลใหม่รวมถึงรถยนต์ไฮบริดมากขึ้นนะครับมันเป็นสัญญาณว่าเครื่องยนต์สันดาปภายในเนี่ยมันจะไม่ได้หายไปไหนในเร็วๆนี้อย่างแน่นอนนะครับและยังเป็นสัดส่วนที่สูงมากๆอยู่เมื่อเทียบกับรถยนต์ไฟฟ้าสำหรับเหตุผลข้อที่แปดก็คือความท้าทายด้านต้นทุนนะครับในกรณีที่แบรนด์ไม่ได้มาจากประเทศจีนก็ต้องยอมรับตามความเป็นจริงนะครับว่าแบรนด์รถยนต์จากจีนเนี่ยสามารถสร้างรถยนต์ไฟฟ้าราคาถูกมากๆออกมาได้นะครับเพราะว่าพวกเขาควบคุม supply chain ทั้งหมดตั้งแต่ต้นน้ำนะครับการขุดแร่การสร้างแบตเตอรี่ทั้งส่วนประกอบต่างๆทุกอย่างเนี่ยพวกเขาทำ Economy of Scale จนทำให้ราคารถมันถูกได้แต่ประเด็นก็คือกลุ่มโลกตะวันตกหรือแบรนด์จากญี่ปุ่นเนี่ยพวกเขาไม่สามารถทำแบบนั้นได้นะครับ เพราะฉะนั้น ในโลกตะวันตกเองส่วนใหญ่เนี่ยรถยนต์ไฟฟ้ามันจะมีราคาสูงกว่ารถยนต์เครื่องยนต์สันดาปพวกเขายังไม่สามารถหาวิธีในการลดต้นทุนการผลิตและการ operation ได้เพราะฉะนั้นพวกเขาจึงโฟกัสไปที่รถยนต์ไฟฟ้าที่หรูหราระดับสูงแล้วก็ขายได้น้อยนะครับซึ่งมันไม่ดึงดูดตลาด mass เหมือนที่แบรนด์รถยนต์จีนทำได้ตัวอย่างนะครับราคาเฉลี่ยของรถยนต์ไฟฟ้าใหม่ในไตรมาสแรกของปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ดอลลาร์สหรัฐลดลง เก้าเปอร์เซ็นต์ ครับเมื่อเทียบกับปีก่อนหน้าแม้จะมีราคาที่ลดลงแต่ว่ามันก็ไม่สามารถที่จะกระตุ้นยอดขายให้เพิ่มขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นในซีกโลกตะวันตกมันก็จะคิดอีกมุมหนึ่งนะครับส่วนซีกโลกตะวันออกที่นำโดยจีนก็จะคิดอีกรูปแบบหนึ่งแต่มันก็จะไปเจอปัญหาคนละแบบกันนะครับปัญหาของจีนมันก็มีปัญหาเรื่องการเสกตัวเลขบ้างสุสานรถยนต์ อี วี บ้างรถยนต์มือสองศูนย์ไมล์ที่เป็นปัญหาวนเวียนของพวกเขาอยู่ในตอนนี้นะครับและมันอาจจะส่งผลกระทบต่อทั้งอุตสาหกรรมก็ได้ในเร็วๆนี้สำหรับเหตุผลข้อที่ เก้า ก็คือความท้าทายในโครงสร้างพื้นฐานการชาร์จรถยนต์ไฟฟ้านั่นเองนะครับแม้ส่วนแบ่งการตลาดรถยนต์ไฟฟ้ามันจะเติบโตนะครับแต่ว่าเราจะเห็นได้ว่าโครงสร้างพื้นฐานในการชาร์จมันยังไม่ทันกับการเติบโตนี้นะครับประเทศใหญ่ๆอย่างสหรัฐอเมริกาเนี่ยผู้เชี่ยวชาญประมาณการกันว่าต้องการเครื่องชาร์จสาธารณะ ยี่สิบแปด ล้านเครื่องภายในปี สองพันสามสิบ เพื่อรองรับรถยนต์ไฟฟ้า สามสิบสาม ล้านคัน แต่ปัจจุบันเนี่ยมีเครื่องชาร์จสาธารณะประมาณ ส องแสนสี่พัน เครื่องเพียงเท่านั้น การเติบโตของโครงสร้างพื้นฐานการชาร์จมันเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีระหว่างปี สองพันสิบเก้า ถึงปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งแน่นอนว่ามันก็เป็นอัตราที่ดูเหมือนจะเพียงพอกับการเติบโตของรถยนต์ไฟฟ้านะครับ แต่ปัญหามันอยู่ที่เรื่องของการกระจายตัวนั่นเองนะครับ เพราะว่ามันมีเฉพาะเมืองหลักๆเท่านั้นที่มีสถานีชาร์จ และการชาร์จในที่สาธารณะ มันยังมีราคาแพงมากๆนะครับ จนมีข้อมูลบางข้อมูลมีการเปรียบเทียบด้วยซ้ำนะครับ การเดินทางระยะไกล บางครั้งเนี่ยขับรถยนต์ไฮบริดมันยังประหยัดมากกว่าซะอีกนะครับ ขับรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยช่วงที่ค่าไฟฟ้าแพงเนี่ยไม่ได้ต่างกันเลยกับรถยนต์ไฮบริดนะครับสำหรับเหตุผลข้อสุดท้ายก็คือปัญหาเรื่อง supply chain ของแบตเตอรี่นะครับ เพราะว่าตลาดรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยกำลังเผชิญกับความท้าทายที่สำคัญในเรื่องของ supply chain ของส่วนประกอบสำคัญอย่างลิเธียม โคบอลต์ และนิกเกิลนะครับ มันมีปัญหาทั้งเรื่องการเมือง เรื่องปัญหาสิ่งแวดล้อม ที่มันทำให้ราคาวัตถุดิบเหล่านี้มันสูงขึ้นนะครับ ทำให้ต้นทุนแบตเตอรี่และรถยนต์ไฟฟ้ามันเพิ่มสูงขึ้น และที่สำคัญก็คือการครอบงำของจีนในวัตถุดิบเหล่านี้ มันทำให้เกิดความเสี่ยงจากการที่ต้องพึ่งพาประเทศเพียงประเทศเดียวมากจนเกินไป ปัญหาเรื่อง supply chain เหล่านี้เนี่ยก็ยังทำให้เกิดการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่อย่าง solid state battery ที่ทำให้เกิดความล่าช้านะครับ เนื่องจากข้อจำกัดของทรัพยากรและต้นทุนที่สูง ซึ่งการแก้ไขปัญหาเหล่านี้เนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญต่อการเติบโตของตลาดรถยนต์ไฟฟ้านะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้เห็นในวันนี้ก็คือการต่อสู้ระหว่างเรื่องความใฝ่ฝันที่ต้องการให้โลกเรามีรถแต่พลังงานสะอาดมีรถไฟฟ้าอยู่บนท้องถนน กับเรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆนะครับ ที่จะเห็นได้ว่ามันมีอุปสรรคมากมายที่ยังขวางกั้นรถยนต์ไฟฟ้าอยู่ ก็ต้องบอกว่ารถยนต์ไฟฟ้าไม่ใช่เทคโนโลยีที่ล้มเหลวนะครับ แต่มันยังอาจไม่ใช่คำตอบที่สมบูรณ์แบบสำหรับปัญหาการขนส่งของเราอย่างที่เราได้คิดไว้นะครับ อนาคตของการขนส่งเนี่ยอาจจะไม่ใช่การปฏิวัติที่เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืนนะครับ มันเป็นวิวัฒนาการที่ต้องดำเนินการต่อไปแบบค่อยเป็นค่อยไป ซึ่งสุดท้ายเนี่ยเทคโนโลยีต่างๆ จะมีบทบาทร่วมกันทั้งเครื่องยนต์สันดาปรถยนต์ไฮบริดและรถยนต์ไฟฟ้า เทคโนโลยีเหล่านี้เนี่ยสุดท้ายมันก็ยังคงอยู่ร่วมกันไปอีกหลายทศวรรษข้างหน้านั่นเองครับผมสำหรับเรื่องราวของอุปสรรคของยานยนต์ไฟฟ้าใน อี พี นี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับพอดแคสต์ใน อี พี นี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจาก Reuters ซี เอ็น บี ซี ไอ อี เอ ดี ไอ ซี ซี ที และ Piston Pundit สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ ไลน์ แอด ที่ แอท ธราดล แอท ที เอช เอ อาร์ เอ ดี เอช โอ แอล สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ผมก็จะส่งสาระดีๆ พอดแคสต์ดีๆ ให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับ สำหรับใน อี พี นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับ